ฉลองพระองค์ชุดไทยจิตรลดา ผ้าไหมยกดอกลำพูน ลายประจำยาม ลายประจำยามเป็นลายไทยพื้นฐานอีกประเภทหนึ่ง นอกเหนือจากลายกระจัง และลายกระหนก เป็นลายที่ใช้สำหรับการออกลาย ผูกลาย ประดิษฐ์ลาย สำหรับลายอื่นๆต่อไป เช่น ลายรักร้อย ลายหน้ากระดาน ลายประจำยามก้านแย่ง และลายราชวัตรเป็นต้น ชุดไทยจิตรลดา ตั้งตามชื่อพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เป็นชุดที่ใช้ในพิธีกลางวัน ลักษณะทั่วไปคล้ายกับชุดไทยเรือนต้น แต่ต่างกันตรงคอเสื้อที่มีขอบตั้ง แขนยาวจรดข้อมือ และผ้านุ่งป้าย เป็นผ้าไหมยกดอก มีเชิงหรือยกดอกทั้งตัว ใช้เครื่องประดับตามควร และใช้ในโอกาสงานพระราชพิธีต่างๆ รับประมุขจากต่างประเทศที่มาเยือนอย่างเป็นทางการ ไม่ต้องประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์